ครับวันนี้ครับ
คือกรณีพม่าเนี่ย จะกลายเป็นชนวนใหญ่ ในช่วงไม่นานถัดจากนี้ไป เพราะเนี่ยนะครับเส้นทางผ่านเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นั้น พม่า เขาก็มีตามีหู เพราะว่าเขาไปดักนะครับฟากมหาสมุทรเนี่ย ยากมาก เพราะฉะนั้นนะครับก็เหลือทิศทางเดียว เราเองก็พยายามจะส่งสัญญาณ กันมาตามลำดับ ว่าในภูมิรัฐศาสตร์ ของประเทศไทยมันถูกปิดล้อมหมด นะครับฝั่งอินโดจีนนี่ชัดเจน นะครับในอดีตเราไม่เคยกระทบฝั่งพม่า ยกเว้นสมัยอยุธยาธนบุรี กรุง รัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ว่าเนี่ยนะครับ สงคราม นะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนั้น คือกรณีสงครามเวียดนามนั้น ประเทศไทยเราไม่เปิดศึกฝั่งพม่า เราเหลือฝั่งเดียวแล้วให้อเมริกามาตั้งฐานทัพ ไปเข็นฆ่า ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านั้น และอเมริกาก็ถึงเวลาก็กลับออกไป ทิ้งปัญหาไว้กับประเทศไทยมากมาย วันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่จุดเสี่ยงสุดนะ เพราะว่าถ้าไปเปิดศึกกับพม่าฟากอีกฟากหนึ่งเนี่ยนะครับ การวางของมหาอำนาจนะครับไม่ว่าลาวหรือกัมพูชาเนี่ยและถ้าเรามีปัญหากับโลกมุสลิมอีก ใต้ก็เจอมาเลเซียอินโดนีเซีย ประเทศไทยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคิดว่าน่ากังวล เพียงแต่ว่าพอพูดอย่างนี้เนี่ย บรรดานักการเมืองขี้เถ้อทั้งหลายก็บอกว่าเราจะไปรบกับใคร แต่ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นทางผ่านแล้วก็จะเจอเหมือนกับสงครามเวียดนามที่เวียดนามโกรธไทยมากที่สุดเอากองทัพมาประชิด แล้วก็จีนเปิดสงครามสั่งสอน แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับจะไม่สั่งสอนเวียดนาม มันจะสั่งสอนประเทศไทยเอา นะครับหลากหลายเรื่องราว คนที่มีหน้าที่ก็ต้องไปทบทวน และต้องคิดอ่านสถานการณ์ต่างๆซึ่งเราก็พยายามอธิบายความตามลำดับอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนไทยไม่ใส่ใจ นะครับแล้วก็มีลักษณะ ความคิดเนี่ยนะครับความเป็นทาสอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็พวกที่เวลาประเทศไทยเจอวิกฤตจริงๆพวกนี้ก็จะไม่อยู่
ไม่อยู่
นะครับ เพียงแต่ว่า จะไม่แสดงความรักชาติบ้านเมืองและจะแสดงความด้อยค่ากับความกังวลและจะไม่เอาเรื่องพยานหลักฐานเหตุผลมาตอบโต้ เราเองเห็นคนเสงเกรงพันอย่างนี้จำนวนมากนะ เพราะฉะนั้นในกรณีของพม่าเนี่ย สัญญาณเตือนให้เห็นตามลำดับ เพราะมันมีร่องรอย นะครับ และเขาพยายามจะสื่อความผ่านมิก29อยู่แล้วที่เราพูดกันมาหลายครั้งเนี่ย ว่า อย่านะ ว่าของเขามีอะไรบ้าง
จริงๆคนที่ดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะคนอาจจะคิดแค่ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปะทะกับทหารพม่านะ
นะ
แต่ว่าอย่างกรณีรัฐฉานเนี่ย ถ้าคุณศึกษาข้อมูลคุณจะรู้เลยว่ารัฐฉานนี่จีนเขาสนับสนุนอยู่นะ
ครับ
และในส่วนของว้าเนี่ยมันยังมีเหนือใต้ก็จีนสนับสนุนอีกฉะนั้นมันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างทหารพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเดียวไม่ใช่นะมันมีแฝงแฝงมันมีอะไรกันอยู่
ครับ มันซ้อนกันหลากหลายมาก
เออ
นะครับและความเป็นจริงก็เป็นเรื่องที่ ประเทศไทยจะต้องระมัดระวัง เล่นการเมืองสองหน้าเนี่ยแต่มันถูกจับได้เนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็จะกลายเป็นประเด็นเหมือนกับที่อิสราเอล ในเวลานี้เนี่ย
ใช่
ถ้าวันหนึ่งพิสูจน์ชัดเนี่ย ว่า มีกรณีเรื่องทหารรับจ้างขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาที่เราจะต้องสู้รบ
อืม
กับศัตรูที่เรามองไม่เห็นเลย นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราว ให้คิดถึงประเทศชาติให้มากๆคิดถึงประโยชน์ส่วนตัวให้น้อยๆ นะครับก็จะนำพาประเทศไปได้ แต่ถ้าคิดเรื่องส่วนตัวกันเป็นหลักเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเราจะเจอหายนะภัย ชนิดที่คาดไม่ถึง การเมืองในบ้านเราก็เฉกเช่นเดียวกัน เราต่างพร่ำพูดเนี่ยนะครับว่า คือประชาธิปไตยก็ต้องเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะ
อืม
ประชาธิปไตยนะครับมันเป็นคำเฝือ นะครับเพราะเอะอะก็คือประชาธิปไตย ตระบัดสัตย์ก็ประชาธิปไตย ซื่อสัตย์ก็ประชาธิปไตยตระบัดสัตย์ก็ประชาธิปไตย ทุจริตคอร์รัปชันก็ประชาธิปไตย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะมากล่าวอ้างณปัจจุบันเนี่ย เวลาไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาเขาบอกว่าเป็นเทคนิคการหาเสียง
อืม
การเลือกตั้งจบไปแล้ว พอบทจะเอาก็บอกว่าเป็นสัญญาประชาคม
อืม
แต่พอดูเนื้อในก็ไม่ตรงกับสัญญาประชาคมนะ ผมได้พยายามอธิบายว่า กกต.เนี่ยครับซึ่งวันนี้เพิ่งแจกใบแดงใบแรก
อืม
นะครับหลังจากการเลือกตั้ง กันมาเนี่ยนะครับมีนา66กันมาเนี่ย วันนี้ใบแดงใบแรกและ ให้ใบแดง นะครับใบแรกกับผู้สมัครสสนะ
อืม
ไม่ใช่คนที่เป็นสสนะ
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นไปด้วยความล่าช้า ความล่าช้าเนี่ยนะครับจะเกิดทำให้คนกล้าที่จะทำ นะครับแล้วก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเคลียร์กันได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็ขนาดปปช.เขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อืม
กกต.ไม่ทำอะไรบ้าง ในกรณีเรื่องเงินดิจิตอล
อืม
เพราะเขาไปแจ้งกับคุณ ว่าเอาตังมาจากไหน นะครับ 560,000 ล้านในขณะนั้นและก็บอกที่มาสี่ช่องทาง และก็ไม่ตรงสักหนึ่งช่องทาง เพราะฉะนั้นกกต.เนี่ยจะต้องตั้งคณะกรรมการลักษณะล้อแบบปปช.เนี่ย
ใช่
เพื่อมาติดตามว่าพรรคการเมือง นะครับที่แถลงนโยบาย ให้ไว้กับประชาชน และอธิบายที่มาของงบประมาณไว้กับกกต.นั้น ได้กระทำตรงอย่างนั้นหรือไม่ เพราะการหาเสียงก็เป็นความเท็จและกกต.เมื่อรับเรื่องอันเป็นเท็จ นะครับการพูดของคุณเศรษฐาที่บอกว่าสิ้นสุดแล้วนะ
อืม
นั่นแหละครับมัดทุกกรณีเลยว่าการให้ถ้อยคำของพรรคเพื่อไทยเรื่องเงินดิจิตอลเป็นความเท็จ 100% คิดเป็นอื่นไม่ได้
อืม
เมื่อความเท็จ 100% ก็เข้าข่ายหลอกลวงผู้ จูงใจผู้ลงคะแนน
ใช่
นะครับและกกต.ไม่หือไม่อือความเป็นจริงเลยครับคุณไม่ใช่ไปสาดใส่ใบแดงเนี่ยนะครับสสสอบตกวันนี้เป็นผลงานนั่นแหละไอ้ตัวเบลเลอร์นะครับนี่ชัดเจนที่สุด
เออ
เอาอะไรเป็นหลักฐานมากกว่านี้ ก็คุณก็ถือหลักฐานอยู่แล้ว นะครับแล้วก็หลักฐานนี้ก็เพ่นพ่านไปหมด
อืม
นะครับเอกสารที่พรรคเพื่อไทยทำชี้แจงกกต.กันไป ก็วันนี้ก็เห็นกันตามตาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากกต.ไม่ได้ทำหน้าที่เลย คุณจะรอให้บ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการเห็น การเนี่ยนะทำหน้าที่ของกกต.อย่างตรงไปตรงมา เพราะถ้ากกต.ทำหน้าที่เนี่ย ต่อไปนี้พรรคการเมืองจะไม่กล้านะ
อืม
หาเสียงแล้วไม่ทำเนี่ยนะครับไอ้นี่ก็ผิดอย่างหนึ่งนะแต่ นะครับอธิบายที่มาของงบประมาณเนี่ย มันไปสร้างปัญหาใหม่ เพราะเนี่ยนะครับการชี้แจงกับกกต.เรื่องที่มาซึ่งอยู่ในงบประมาณปี67หมด และก็ปรากฏว่าไปกู้มาทั้งแท่ง
อืม
นะครับแล้วก็ไปกู้มากกว่ากับที่รายงานไปยังกกต.ซึ่งไม่มีเรื่องเนี่ยครับที่จะไปกู้จำนวนเงิน600,000 ล้านนี้เลย นะครับ อธิบายเรื่องฝีมือล้วนๆนะครับและก็อยู่ในงบประมาณปี67วันนี้เนี่ยนะครับคนไปคิดคร่าวๆว่าหนี้สาธารณะของประเทศ กว่าจะใช้หนี้หมดใน120 ปีนะ
เออ
พอเพิ่มอีก600,000 ล้านนี่อาจจะ125 ปี
ใช่
ประเทศเราอยู่ในสถานการณ์นั้นนี่นะ และอย่างที่เราพยายามอธิบายความกันนะครับว่า เมื่อกฎหมายเนี่ยนะครับวินัยการเงินการคลังเนี่ย มาตรา 53เนี่ยพูดกี่ครั้งมันก็ต้องว่าต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องเกิดวิกฤตและทำงบประมาณไม่ทัน แล้วเข้าข้อไหนสักข้อไหมนะ
อืม
เพราะนี่นะครับ เราก็พยายามที่จะตั้งคำถามว่า ถ้าคุณบอกว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน ทำไมต้องรอตราเป็นพระราชบัญญัติ และถ้ามีวิกฤตวิกฤตอะไร
อืม
ว่าบางคนอธิบายเศรษฐกิจแย่ แย่กว่าที่เห็นเอ้า และท้ายที่สุดนั้นเนี่ย คนที่ได้เนี่ยนะครับจากค่าไปฟื้นวิกฤตเนี่ย ถามว่าประชาชนจะได้อะไร นอกจากได้ยาสีฟัน
อืม
สบู่แชมพูปลากระป๋องเนี่ย แต่ว่าผู้ผลิตเขาได้เป็นเงินนะ
ใช่
ผู้ผลิตโรงงานเขาได้เป็นเงินแต่ประชาชนเนี่ยซึ่งอย่างไรเขาก็ซื้ออยู่แล้วนะ ผมไม่ขัดข้องเนี่ยนะครับอย่างที่พี่นกเขาอธิบายว่า ไม่มีใครขัดขวางประชาชนนะที่จะได้รับ
ไม่มี
แต่ปัญหาก็คือว่าที่คุณอธิบายทั้งหมดนั้น มันไม่ซื่อตรงกับประชาชน
ใช่
เพราะถ้าคุณต้องการให้ประชาชนได้จริงๆนะครับ ต้องกลายเป็นพระราชกำหนด แต่นี่เนี่ยนะครับจงใจเนี่ยครับเดินเข้าหากฎหมายนะ คือหมายความว่าเข้าข่ายสงสัย ว่าเนี่ยนะครับคุณก็อ่านมาตรา 53 กฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ย เจตนาเดินเข้าหากฎหมายเพื่อไม่ให้ผ่าน คุณจะอธิบายอย่างไรก็ตาม นะครับหนึ่งคุณต้องหาวิกฤตให้ได้ก่อน หาความจำเป็นให้ได้ก่อนและต้องเร่งด่วนต่อเนื่องทำงบประมาณไม่ทัน นะครับคือหมายความว่าจำเป็นต้องเร่งด่วนด้วยนะครับและต้องมีความต่อเนื่องจากวิกฤต
ใช่
และไม่สามารถบรรจุในงบประมาณ ได้ทันในปีนั้น วันนี้งบประมาณก็ยังไม่ได้เข้าสภา ดังนั้นนะครับการเดินเข้าหาความผิดเนี่ยมันสงสัยไง
อืม
ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ อันนี้ไม่ได้เดินหาความสำเร็จนะ
ใช่แล้วเขาบอกเองว่าวันนั้นผมฟังเนี่ย เขาบอกว่า พอเข้าสภาเนี่ยเขาผ่านอยู่แล้วใช่ไหมเขามี320ก็คือรวมอยู่แล้วงั้นถ้าผ่านอยู่แล้วเนี่ยก็ออกพรกเลยดิ ถูกไหมไม่ต้องไปรอสภาเพราะถ้ามั่นใจว่าสภาผ่านอยู่แล้วก็ครม.ก็ต้องผ่านดิ
เพราะว่าถ้ามั่นใจขนาดนั้นเนี่ย
เออ
มีความจำเป็นเร่งด่วน คุณจะเสนอไป
นะ
เป็นพระราชบัญญัติได้ยังไง
เออ
พระราชบัญญัติแสดงว่ายังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะกฎหมายให้ช่องเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร คือการตราเป็นพระราชกำหนด และให้สภาไปการันตี
ใช่
แม้ว่าสภาไม่การันตีให้เนี่ยอย่างไรมันก็มีผลไปแล้ว
ใช่
ทันทีที่ตราเป็นพระราชกำหนด แต่ก็ไม่เลือกช่องทางนี้ นะครับเพราะฉะนั้นบรรดาผู้รู้เนี่ยผู้เก่งกล้าทั้งหลาย ในซีกของรัฐบาล ที่อธิบายเจ้ยเนี่ย ถ้าคุณต้องการความสำเร็จจริง ทำไมไม่เลือกช่องทางตราพระราชกำหนด เพราะเนี่ยนะครับก็พยายามอธิบายนะครับรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าไม่มีแผนสำรองนายกรัฐมนตรีก็บอกมีแผนสำรองถ้ากรณีไม่ผ่าน เลอะเทอะที่สุด คือปัญหา คือบ้านเมืองเราเดินมาถึงจุดในอดีตเนี่ย แค่นายกรัฐมนตรีนะครับว่าที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วต่อมาเป็นนายกโกหกครั้งเดียว
อืม
คนไทยไม่เคยให้อภัยเลยนะ ไอ้นี่โกหกเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
จะนับเป็นรายวันก็ไม่ได้เพราะบางวันก็โกหกหลายครั้ง
อืม
เราเดินมาถึงจุดตกต่ำทางการเมืองมากที่สุดนะ
แล้วนี่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะไม่รู้ว่าไอ้ความจริงอันเนี้ยจะดำรงอยู่กี่วันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนยังไม่รู้เลย
แล้วก็เล่นแบบนี้
อืม
เหมือนวันนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องที่เล่าพี่นกเขาก่อนเข้ามา มีคนที่มีสถานะคนหนึ่งเนี่ยเอ่ยชื่อก็รู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง โทรศัพท์มาพูดคุยแลกเปลี่ยน ผมฟังเนี่ยนะครับก็ มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
เขาบอกว่าเศรษฐามีอันเป็นไปเรื่องเงินดิจิตอลนี่ต้องลาออกนะ
อืม
ต้องออกหรือว่านะครับไม่ออกก็ต้องถูกถีบออกอะถ้าไม่ออกเอง
เออ
แต่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
เออ
ลงมาจากชั้น14นะ ผมบอกครับมันเป็นไปได้ยังไง
เอ้ยเอ้ยแต่อย่าประมาทนะ
แต่ประเทศไทยเนี่ย
เอออย่าประมาทนะเพราะ
กลับมายังกลับมาแล้วเลย
เออกลับมาแล้วก็ไม่ติดคุกเขาทำได้นะเขาทำได้นะ
ไม่ติดคุก ยังทำมาแล้วเลยฮะ อืม
แล้วนี่
ก็
อะไรหลายอย่างเขาก็เปลี่ยน กันทุกวันทุกวันโดยไม่สนใจอะไรนะเขาทำได้นะ
ทีนี้นะครับผมก็หัวเราะแต่ว่าสักพักก็เริ่มช็อตเหมือนกันไป
อืมเริ่มคิดออกแล้ว
เออไม่แน่
ลืมไปว่านี่คือประเทศไทยนะ
เออเฮ้ย
เพราะนี่นะครับใน ตามรัฐธรรมนูญ ในคดีทุจริตเนี่ย
อืมอืม
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะ
อืม
คือมาตรา157 149เนี่ยถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต
อืมอืม
และเนี่ยนะครับในคดีปกติต้องพ้นโทษ10 ปี
อืม
นะครับพ้นโทษแล้วก็บวก10แต่นี่นะครับ คนที่พูดเนี่ยบอกว่า ฟังมานะฟังมานะ คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนเหลวไหลถึงขนาดที่เป็นคนที่มีสถานะ บอกว่าฟังและช่วยคิดหน่อย เหมือนพี่นกเขาว่าทุกเรื่องนี่ประเทศไทยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
เออ
กลับมา 22 สิงหา
อืม
วันที่ 22 สวซีกพลเอกประยุทธ์
เออ
ไปโหวตให้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
เออ
พวกที่นั่งแถลงการยึดอำนาจกับพลเอกประยุทธ์ขนาบซ้ายขนาบขวาทั้งหมด โหวตให้กับเศรษฐาทวีสิน
เออ
บอกนะครับประกาศว่ากลับบ้านอย่างเท่ๆในอดีตเป็นคำว่าไม่ต้องการติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
อืม
เป็นเรื่องเดียวที่เป็นไปตามสัญญาประชาคมเลย
เออ
ก็ จาก8 ปีเหลือปี
อืม
เหลือปีก็ไม่เข้าคุก
ไม่เข้าคุกอีก
อยู่ในเรือนจำซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
อืม
นับเป็นชั่วโมง
อืม
ไม่ครบวัน นะครับและเนี่ยนะครับ แม้ว่ามีพระบรมราชโองการอะไรเป็นที่เสร็จสิ้นก็ ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับเรือนจำและมีหนำซ้ำเนี่ย
อืม
ตอนต้นนะครับประมาณต้นเดือนหน้า
อืม
นะครับก็เริ่มหนาหูแล้วว่า ก่อนวันที่5ด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับจะกลับบ้านแล้ว
ก็ผมว่าก็ทำลายกันเข้าไปแล้ววันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่พี่ตู่พูดว่ามันอะไรอะไรเนี่ยมันเหมือนจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่จริงๆมันเกิดเนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ยวันนี้เรายังไม่รู้ว่าชั้น14เนี่ยมันมีตัวนักโทษชายทักษิณหรือเปล่าแล้วมีครบทุกวันหรือเปล่าหรือมันดอดไปดอดมา
ไม่มีใคร
อำนาจรัฐนี่ทำอะไรเราไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ไม่มีใครรู้อะไรนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยอะไรที่มัน ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
อืม
เพราะในอดีตเนี่ยนะครับในการวิเคราะห์ทางการเมือง มันยังจะต้องมีเกียรติ
ใช่ใช่
นะครับว่าเมื่อประกาศไม่จับมือหรือคนที่ยึดอำนาจมากับคนถูกยึด
อืม
ที่เราพูดว่าร่วมมือกันมาตั้งแต่ต้น
ใช่
แล้วก็ในวันโหวตมันคือใบเสร็จ วันนี้เนี่ยนะครับคือประชาชนเนี่ยเชื่ออะไรไม่ได้เลยคือหมายถึงว่าประชาชนไม่รู้จะเชื่ออะไรนี่ขนาดกฎหมายเนี่ย นะครับ ราชการบอกว่ายังเหลืออีกปีติดคุกก็ไม่ติด
ไม่ติดอ่ะไม่สนใจใครด้วย
นะครับที่มาของรัฐบาลดูสิ
อืม
ตีลังกาโหวตกันก็แล้วกัน
เออ
แล้ววันนี้เนี่ยบอกว่า ให้จับตาดูดีจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะทั้งที่กฎหมายปิดประตูสนิทนะ
เออเออเออ
แต่ว่านี่คือประเทศไทยเช่นถ้ามีการนิรโทษก็เหมือนไม่มีความผิด
เออ
เหมือนกรณีของประเทศข้างบ้านเรา มาเลเซีย
อืม
อันวาอิบราฮิมเนี่ย อันวาเนี่ยนะครับเมื่อมหาเทส่งเรื่องไปถึง กษัตริย์มาเลเนี่ย
อืม
แล้วก็มีวิธี เขียนคำพิสดารเหมือนกัน
เออเออ
ว่าคำพิพากษาผิดพลาด คำพิพากษาผิดพลาด
อืม
หลังจากนั้นก็อันวาก็มีสิทธิทางการเมือง
เออ
และก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่เขาดูตัวอย่างมาเปล่า
ฮะ
เขาดูตัวอย่าง
ผมไม่รู้
มาเลยเปล่า
ของเราเนี่ยนะครับถ้ากฎหมายไทยก็คือการนิรโทษกรรม
เออ
นะครับก็คือไม่ใช่เฉพาะ คดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง
เออ
แต่ว่าคดีทุจริตก็จะได้รับการนิรโทษไปในคราวเดียว
แต่อย่างนี้ไม่ใช่สุดซอยนะนี่คือรื้อซอยทิ้งตัดถนนใหม่เลยนะ
มันไม่มีซอย
<laughs>
มัน สุดซอยแสดงว่ามันยังมีสุด
เออ เออ
ไอ้นี่ไม่มีสุด
ไม่มีสุด
ซอยไม่มีสุด คือหมายความว่า พอนั่งฟังแล้วผมนี่ขนลุกเลยผมว่า ประเทศไทย เราก็ลืมนึกว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไรปกติเลย
ใช่ใช่
นะครับและจนกระทั่งวันนี้เนี่ย ก็ยังหาความเป็นปกติไม่ได้แล้วก็ต้องดูกันต่อนะครับว่า
อืมอืม
ช่วงปล่อยตัวจะปล่อยณจุดใด
เออ
และสน.ในพื้นที่เนี่ย
อืม
จะไปอายัดตัวหรือไม่
เออมีเรื่องต้องอายัดตัวนะ
ถ้าปล่อยที่เรือนจำพิเศษก็สน.ทุ่งสองห้อง
เออ อืม
จากโรงพยาบาลตำรวจก็สน.ปทุมวัน
อืม
นะครับเพราะว่ายังมีคดีค้างอยู่ แต่ว่า เราพูดไปพูดไปเดี๋ยวเขาก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> นี่คือสภาพบ้านเมืองเราจริง
ไอ้นี่มันตกลงประชาธิปไตย
ๆยอมรับการกระทำผิดนะ
อืม
สำนึกในการกระทำความผิด
แต่ไม่รับโทษ
สำนึก เพราะว่านักโทษชายเนี่ยได้ สำนึกยอมรับในการกระทำ แต่และเป็นยังไง คือหมายความว่าในพระบรมราชโองการเนี่ยคือยอมรับว่ามีการคือในคดีทุจริตยอมรับความผิดในการกระทำจริงนะ
อืม อืม
แล้วบ้านเมืองเนี่ยมันเดินมาถึงจุดเนี้ย ก็คือหมายความว่า ไม่ต้องเข้าเรือนจำแม้แต่เพียงวันเดียว แล้วก็จะลงจากโรงพยาบาลซึ่งวันนี้ก็ไม่มีใครรู้อะไร
โอ้แต่เรื่องนี้ถ้ามันเกิดแบบนี้เนี่ยนะ เพราะว่ามันจะเป็น เรื่องใหญ่กับความรู้สึกของประชาชนกับประเทศชาตินะ แล้วถ้ามันเกิด
ต้องเปลี่ยนแนวการต่อสู้ไหมต้องเปลี่ยนแนวการเดินเกมในการทำเพื่อชาติบ้านเมืองใหม่ไหม
เพราะว่าประชาชนทุกคนต้องช่วยคิดแต่ว่า
คือฟังแบบขำๆไปก่อนนะ
คำก่อนแต่ว่าถ้ามันเกิดแบบนี้เนี่ยนะพี่โอความรู้สึกของประชาชนกับประเทศชาติเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ คือการต่อสู้ที่ผ่านมาภาคประชาชนเนี่ยนะ นิดเดียว คือพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยเขาเน้นประชาธิปไตยนะเขาเน้นเลย ทีนี้ของพันธมิตรเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของสุจริต ซึ่งเอาเข้าจริงสองอันเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกัน ไม่ขัดแย้งกัน แต่การต่อสู้เนี่ยประชาชนอาจจะ มีถ้อยคำที่มันบาดหูนู่นนี่กวนตีนก็อาจจะ แต่ว่า เนื้อหาสาระการพัฒนาคุณค่าทางการเมืองต้องบอกว่า ไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลย ทีนี้พอมันเกิดแบบนี้ พี่น้องประชาชนเขาก็ยึดพรรคเพื่อไทยไว้ ของพันธมิตรเนี่ยไม่ได้ยึดพรรคการเมืองไหนเป็นพรรคการเมืองหลัก มันก็ดุลกันอยู่อย่างนี้ แต่พอมันเกิดกปปส.ปังขึ้นมา ปรากฏว่า เกิดการ ยึดอำนาจ เกิดการยึดอำนาจ รอบนี้มันมีข้อน่าสังเกตก็คือว่า มันไม่ได้ปล่อยให้กระบวนการยึดอำนาจเนี่ยกับความรู้สึกของประชาชนเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติ มันเกิดกระบวนการปั่นว่าให้เอาด้วยกับการยึดอำนาจปั่นด้วยว่าต้องโปรต้องประยุทธ์ต้องประยุทธ์ต้องประยุทธ์ ปั่นมาเท่าไหร่8 ปี 9 ปี บนพื้นฐานที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ทำเนื้อหาสาระสำคัญที่เป็นปัญหาของประเทศนะ ในด้านความมั่นคงด้านปฏิรูปประเทศที่แบบเป็นปัญหาลึกๆของประเทศเนี่ยงานยากๆเนี่ยงานยากๆเนี่ยไม่ได้ทำอ่ะ
อืมก็ไม่ได้แก้
ไม่ได้ทำ และยังมีงานที่ทำให้เกิดกลุ่มทุนใหญ่ขึ้นมาด้วยนะ
อืม
ใช้อำนาจรัฐเข้าไปปั้งสัมปทานเข้าไป แล้วก็ปอก ปรากฏว่าวันนี้สภาพวันนี้เนี่ยเท่ากับว่าแทบจะไม่เหลือประชาชนของประเทศแล้วนะ มันเป็นประชาชนของนักการเมืองซีกนู้นซีกนี้ไปหมดเลย ฉะนั้นพอถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะแล้วต้องอาศัย ให้ประชาชนมาเป็นกำลังของชาตินี่ผมว่าเรื่อง นี้เรื่องใหญ่ ถ้าเป็นจริงนะ ต้องนั่งคิดกันละเอียดนะว่าถ้ามัน
ก็พยายามฟังคำขันแต่ว่า ประเทศไทยก็อย่าคิดว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้และมัน จะเป็นไปไม่ได้จริงๆนะ ก็กฎหมายเขียนช่องขนาดนั้นก็นี่ก็กฎหมายไม่ชัดอ่ะ คำพิพากษา8เหลือ1 ปีก็ยังไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่อีกนิดนึง ถ้าเราดู ประวัติศาสตร์นะ ประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เสียกรุงครั้งที่สองนะอันนั้นเนี่ยมองเฉพาะภาคประชาชนนะ มันเกิดสภาวะว่ามันไม่ เหลือพี่น้องประชาชนที่มีความผูกพันกับชาติในการที่จะต่อสู้ปกป้อง ตามประวัติศาสตร์มันก็เหลือกลุ่มเดียวที่ออกมากับสมเด็จพระเจ้าตากสินใช่ไหม ก็500 คน แล้วก็ ไปเมืองจันทร์ใช่ไหมแล้วก็วนไปเรื่อย แต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือการมันต้องมาฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยกันเองเพื่อจะฟื้นฟูบ้านเมืองนะ นี่เป็นเรื่องที่ประวัติศาสตร์มันเคยบอกนะ ฉะนั้นสภาพอย่างนี้เป็นสภาพที่น่ากังวล
คือเราเนี่ยนะครับเราติดตามสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยมานานเนี่ย เราไม่เคยเจอบรรยากาศ แบบนี้นะ นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ มันเอาอะไรหลักมาวิเคราะห์อะไรไม่ได้อีกต่อไป นะครับไม่มีตำรานะครับต่อให้ซุปเปอร์โคตรนักรัฐศาสตร์นักตรรกะหัวเหนือเนี่ยพังกันไปหมดอะนะครับเพราะว่าทุกอย่าง มันสวนต่อความเป็นจริงนะครับและทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือดำเป็นขาวขาวเป็นดำ
อืม
นะครับอย่างที่คาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นเรื่องขำขันก็ตามนี่นะครับแต่ว่าก็ฟังไว้บ้าง
เออ
นะครับ
ต้องเอามาคิดเหมือนกันนะเออเอามาคิดเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะ
ครับคำสักพักต้องดึงสติกลับมา
เออ
ว่า
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ไม่คาดฝัน
เออเออเออ
นะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ อะไรที่เราไม่คาดฝัน เราอาจจะเจอซ้ำๆแต่ผมว่า นี่ก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อยที่สุดก็ใส่รูหูไว้
เออ
เพื่ออย่างน้อยถ้ามันเกิดเลี้ยวเข้ามาพอจะนึกกันได้ว่า
อืม
มันได้มีเรื่องกรณีอย่างนี้กันอยู่
อืม
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็คุยไปคุยมาจากความน่าตื่นเต้นนอกบ้าน <laughs> กลายเป็นเรื่องความน่าตื่นเต้นทางกฎหมายทางความศรัทธา
แล้วปิดท้ายนี่ปิดท้ายต้องลุ้นกันหน้าดูเลย
ทางความเสื่อมของกฎหมายเลยนะมันจะกลายเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ก็ส่งข่าวพลเอกประยุทธ์ได้รับรู้ไว้ด้วย
เออเออ
ว่าท่านไม่ได้เจอคู่แข่งอุ้งอิงไง
เออ
จะเจอนู่นแหละ
เจอทักษิณเลยนะเออ
ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณจตุพร พรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่โตครับขอบคุณครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัย กวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันวันนี้สวัสดีครับ